สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ตอนนี้ค่ะ มีการส่งต่อข้อความเป็นจำนวนมากนะคะ บนแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ว่าให้ทุกคนนะคะ รีบไปเสียบบัตรยืนยันตัวตนค่ะ เพื่อรับเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะคะ ซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นสร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งพี่น้องประชาชนบางกลุ่มนะคะ ก็ไปยืนออกันที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยนะคะ หรือเข้าไปติดต่อธนาคารค่ะ ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยนะคะ เขาก็ได้ออกมาประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอมค่ะ ทางธนาคารกรุงไทยไม่มีนโยบายในการแจกเงินให้กับประชาชนนะคะ โปรดอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมดังกล่าวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็นำข่าวดังกล่าวนะคะ มาแจ้งเตือนค่ะ สามารถแชร์ออกไปได้นะคะว่าการส่งข้อความดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ ขอให้ทุกคนหยุดนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนที่สร้างข่าวปลอมนะคะ ข่าวเท็จ สร้างเฟคนิวต่างๆนั้นเขาได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้นะคะ ซึ่งพี่น้องประชาชนของเราคนไทยนั้นก็เดือดร้อนจากปัญหาวิกฤตโควิดอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาสร้างความเดือดร้อนตรงนี้ไปอีกเพื่ออะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนใช้สติในการรับสาร รับข่าวสารดังกล่าวแต่ละที่นะคะ ก็ขอให้พิจารณาให้ดีก่อนค่ะ ก่อนที่จะส่งต่อข่าวสารค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะคะ คลิปที่เอามาแจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้เป็นความจริงเสมอค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอให้เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะหาข้อมูลมาให้กับทุกคนที่อยากจะทราบข้อมูลค่ะ